สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาย้อมผมปิดผมขาวกันนะคะ ครั้งนี้จะ drop สีของเฮนน่าให้เป็นสีน้ำตาลตุ่นๆสักหน่อยนะคะ โดยใช้ยาม่วงป้ายปากนะคะ มาช่วยดึงสีของเขาลง ใช้เฮนน่า 5 ช้อนโต๊ะนะคะ ขวดนี้ 100 กรัมใช้ได้ประมาณ 3 ครั้งนะคะสำหรับการเติมโคน ใส่น้ำหมักบอระเพ็ด 1 ช้อนโต๊ะ ผิวมะกรูด 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ยาม่วงเนี่ยจะใส่เป็นให้เขาจนเป็นเนื้อครีมนะคะ จะค่อยๆคนคนคนนะคะ ถ้าครีมยังแน่นเกินไปแข็งเกินไปนะคะ เราก็เติมยาม่วงลงไปอีก จนให้เขาเป็นเนื้อครีมนะคะ ตัวยาม่วงป้ายปากเนี่ยซื้อได้ตามร้านขายยาหรือเซเว่นอีเลฟเว่นก็มีนะคะ นี่ผมขาวเยอะเลยค่ะ เนี่ยเก็บไว้นานเลยนะเนี่ยกว่าจะได้เยอะขนาดนี้ <laughs> เพราะว่าอยากให้เห็นชัดๆนะคะ เอาแหละ หลังจากนั้นนะคะ ก็คนให้ละเอียดแล้วนะคะ ใส่ถุงมือ ผ้าคลุม อย่าลืมเดี๋ยวจะเปื้อนแปะลงเยอะๆเลยนะคะ ตรงโคนตรงที่เราแสกผมต่างๆ ค่อยๆ ค่อยๆแสกผมแล้วก็แปะลงไป ค่อยๆแสกผมแล้วก็แปะลงไปนะคะ พอดีวันนี้แหม่มไม่เห็น หาหวีไม่เจอ หาหวีหางไม่เจอนะคะ ก็เลยแปะลงไปแบบนี้ ด้านหลังก็ใส่เต็มมือ แล้วก็หมุนหมุนหมุนทีละช่อแบบนี้ได้เลยค่ะ ไม่ได้ยากนะคะ จริงๆต้องเก็บไว้2ชั่วโมง แต่พอดีติดธุระเก็บไว้1ชั่วโมงเองนะรอบนี้นะคะ ปกติ2ชั่วโมงเนาะ ระหว่างนั้นก็ไปทำธุระซะ แล้วก็ก่อนสระนะคะ เป็นแบบนี้นะ เปิดให้ดู เป็นเนื้อครีมครีม นี่หลังสระแล้ว เป่าแห้งแล้วนะคะ อันนี้ในร่มก็จะมีประกายม่วงๆหน่อยนึง พอออกแดดก็จะออกแดงม่วงนะคะ ถ้าเราไม่ได้ใส่ยาม่วงลงไปนะคะ หรือไม่ได้ใส่ครามเป็นตัวหมักเนี่ย เขาจะโดดมาก หวีง่ายค่ะ เพราะว่าเราใส่น้ำหมักบอระเพ็ดนะคะ ทำให้หวีง่าย ผมรื่นนุ่มนะคะ ตัวผิวมะกรูดเนี่ยก็นุ่มลื่นดีเหมือนกันนะคะ ใครสนใจผลิตภัณฑ์นะคะ สามารถดูรายการสินค้าได้ที่คอมเมนต์แรก แล้วก็ description ข้างล่างได้เลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ